สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นีวันนี้วันนี้ชูพุ่มขอแชร์เรื่องการกินยาลดความอ้วนหน่อยค่ะ ก่อนหน้านี้น้ำหนักมันประมาณหกสิบกว่าโลนะคะ เพราะกลางคืนทำงานดึกแล้วก็กินทุเรียนแฟนซื้อทุเรียนมาให้ตลอด อ้วนมากเลยใส่ชุดอะไรก็หาหาชุดใส่ลำบากมากเลยค่ะหกสิบกว่ากิโลนะคะ เครียดไม่รู้จะทำยังไงอายลูกน้องด้วย ก็เลยไปซื้อยาลดความอ้วนหน้าปากซอยตอนนั้นอยู่กรุงเทพ ไปซื้อมากินอาทิตย์หนึ่งมันลดประมาณสองกิโล เดินโทรซัดโทรเซคอแห้งกินยาลดความอ้วนตอนนั้นนะคะ เหมือนคนบ้าเลยค่ะ ขึ้นบันไดชั้นสองชั้นสามขึ้นไม่มีแรงเลยค่ะ ขอห้ามเลยค่ะ คนที่คิดอยากจะลดความอ้วนด้วยการไปซื้อยาแบบนี้มากินค่ะ เนี่ยเป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เข็ดหลาบเลยพอนึกถึงยาลดความอ้วนจะจะจะอาเจียนให้ได้นะคะ มันไม่มีแรงเลยค่ะ ไม่มีแรงทำงาน มันลดจริงนั่นแหละค่ะ แต่มันไม่มีแรง ไม่มีแรงที่จะทำงานเลย ได้แต่นอน และคอมันแห้ง กินอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ ไม่อยากกินไม่หิวไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เข็ดหลาบเลยตั้งแต่บัดนั้นเลย หยุดเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เอาแล้วเรื่องยาลดความอ้วนนี้ ทุกคนที่ที่ที่มาเห็นมาเห็นพี่นีนะลดความอ้วนเขาก็จะไปซื้อด้วยนะเขาก็มากินก็ทำงานไม่ได้เลยเหมือนกันเลย แล้วก็หยุดหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นพี่นีไม่กินเลย ไม่ไปซื้อเลย แล้วก็ปฏิบัติตัว ไม่ไม่เอายาลดความอ้วนมากินเลยค่ะ ลดอาหารดีกว่าค่ะ ทุเรียนก็ไม่กินแล้วแบบนั้นนะคะ ลดโน่นลดนี่ลดทุกอย่างนะคะ จากหกสิบกิโล แล้วก็ตอนนั้นก็ก็มากวางเรื่องการที่ว่าลดปฏิบัติตัวในการที่ว่าเราทำอย่างไรให้เราผอม ยาที่ว่าอาหารเสริมทุกอย่างที่เขาขายนะคะ จะไม่ซื้อมาเลยค่ะ เพราะเห็นแล้วก็ซื้อชุดละห้าหมื่นหกหมื่นสี่หมื่นแบบนี้ กลับมาอ้วนเหมือนเดิมค่ะ แต่ละคนพอเลิกอ้วนเหมือนเดิมค่ะ คนกินยาที่ว่าไปซื้อตามคลินิกแบบนี้นะคะ อ้วนเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ มันกลับมาเหมือนเดิม ญาติเหมือนกันญาติพี่นีแปดสิบกิโล ไปซื้อยาลดความอ้วนมันก็ลดค่ะ แต่กลับมาอ้วนหนักกว่าเดิมค่ะ นั่นคือการที่เราเข้าใจผิดว่าเราซื้อยาลดความอ้วนมันจะผอมตลอด แต่ไม่เลยค่ะ คิดผิดแบบนั้น คิดผิดมากเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่เอาเลยค่ะ มาลดอาหารลดโน่นลดนี่ และเข้าเรียนรู้ในการที่ว่าเราเข้ามาในห้องเขาสอนว่าวิธีการลดความอ้วนของเราเป็นยังไง ปฏิบัติตัวแบบนั้นแหละค่ะ มันจะผอมมาเรื่อยๆค่ะ เราลดข้าวเราอย่ากินให้เยอะ ตอนเย็นกลางตอนเย็นเราก็กินน้อยๆค่ะ ข้าวกินน้อยๆ และระหว่างวันเราจะไม่กินจุกจิกเลยค่ะ และตอนนี้น้ำหนักเหลือห้าสิบสามกิโลค่ะ แล้วก็ไม่เคยอ้วนมาเลยค่ะ แล้วหุ่นจะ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 ปกติเลยค่ะ ขอให้ทุกคนอย่าไปกินเลย มันเป็นบทเรียนที่พี่นีเคยโดนมาแล้วนะคะ ขอให้ อย่าไปทำแบบนั้นเลยค่ะมันเหมือนกับว่าตายไปครึ่ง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 ตัวเลยนะคะแบบนั้นนะทุกวันนี้ประทับใจเลยเข้าเรียนรู้ในการที่ว่าอาจารย์มาสอนเรื่องการวิธีลดความอ้วนหรือเข้าเรียนรู้ในการที่ว่าเราปฏิบัติตัวยังไงหัวข้อของอาจารย์นี้มันสุดยอดมากอยากให้นักเรียนนักศึกษานะคะที่กำลังเรียนตอนนี้เข้ามาเรียนรู้เอาความรู้ไปปฏิบัติด้วยมันได้ความรู้เยอะนะคะดีกว่าเราไปนั่งเรียนในห้องแบบโน้นความรู้เยอะเลยที่อาจารย์เข้ามาสอนแบบนี้ค่ะมีญาติมีพี่มีน้องที่เป็นนักศึกษาขอให้เขาเข้ามาเรียนด้วยนะคะมันเป็นวิชาที่หาไม่ได้แล้วในโลกนี้นะคะ ขอขอให้เขาเข้ามาฟังได้เลยนะคะพี่นี สบายใจมากเลยตอนนี้ว่าเราไม่กลับไปอ้วนเหมือนเดิมมันเป็นบทเรียนที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเราจะลืมมันให้หมดนะคะปฏิบัติตัวใหม่กันทุกคนนะคะ อ่าขอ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 แชร์ประสบการณ์แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณมากนะคะพี่นีนะคะ ในการที่ปฏิบัติเห็นไหมคะ ทุกคนลองแชร์อยู่นะ ลองดูที่ใครที่เคยลดความอ้วนนะคะ ไม่ได้ผลนะคะ ชุดหนึ่งห้าหมื่นถ้าเกิดท่านไม่ปฏิบัติเรื่องปากไม่มีทาง สุดท้ายท่านก็อ้วนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราเจอสิ่งที่ดีๆ ไม่ทนทุกข์ทรมานในการปฏิบัติ แล้วก็มีความสุข แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยนะคะ นี่เป็นคือเป็นความสุดยอด อาจารย์อาจารย์ทำเองอาจารย์ยังชมเลยว่าทำไมเรามาถึงขั้นนี้ได้ก็มีความสุขนะคะ คือเจอผลลัพธ์ คือมันร้อยทั้งร้อยอะค่ะ ที่คนปฏิบัตินะคะอ่าขอเชิญท่านอื่นนะคะ แชร์ประสบการณ์ต่อได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ใครที่เคยลดความอ้วนแบบไหนมานะคะ อาจารย์ยังบอกท่านประธานเลยว่า ไอ้ตัวไหนที่ตัวลดความอ้วนท่านประธานไม่ต้องเอามาหรอก นะ ไม่ต้องเอามาหรอก นะ เอานมนี้แหละมาใช้หลักของอาจารย์ก็ผอมแบบธรรมชาติหมดแล้ว ไม่ต้องมากดไม่ต้อง เพราะถ้าเกิดเราไม่ตัดที่ต้นตอยังไงก็เหมือนหลอกเขานั่นแหละค่ะ ไม่มีทางหรอกที่จะแก้ได้นะคะ ขอเชิญเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วนัทนัน
สวัสดีค่ะอาจารย์
วนัทนันวิเศษสิงห์ค่ะ วันนี้จะมาส่งงานอาจารย์ค่ะ
อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย ไหนแชร์สักใจที่เอา
วันนี้มาส่งงานอาจารย์นะคะ พอดีเมื่อเช้านี้ค่ะ ไปชั่งน้ำหนักค่ะ วันนั้นที่บอกว่าอ่าน้ำหนักนัดหกสิบเก้ากิโลนะคะ อ่า แล้วที่นัดลดมาได้เหลือเห้าสิบเก้ากิโลบอกอาจารย์ไว้ว่านัดจะเอาให้เหลือห้าสิบห้ากิโล เมื่อเช้าประทับใจและตื่นเต้นมากค่ะอาจารย์ เมื่อเช้านี้ชั่งเหลือห้าสิบเจ็ดกิโลค่ะอาจารย์ เหลือห้าสิบเจ็ดกิโลแล้วทีนี้
เอาตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย ข้อเข่าก็ดีขึ้นนะสิ โอเค
ตอนนี้อาจารย์คะ ตอนนี้ไม่มีปวดแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ไปเพราะว่านัดอ่าไปเรียนฝึกครูสมาธิมา ฝึกไอ้นักเรียน ฝึกสมาธิ ทีนี้มันอ่าหออ่ะหอที่เราต้องขึ้นไปอะค่ะ วิหารนะที่เราขึ้นไปมันจะมีบันไดไงเมื่อก่อนเนี่ยนะจะต้องโหนราวบันไดขึ้นลงขึ้นลงค่ะ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นัดไม่ต้องโหนราวบันไดแล้ว แล้วพอเพื่อนๆพวกอาจารย์ที่เรียนมาด้วยกันอ่าเขาเห็นทุกคนก็ประทับใจมากเขาถามว่ายายนัทแกไปทำอะไรมาทำไมแกได้ผอมแล้วหุ่นดีขนาดนี้ แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้อ่า ได้ได้แชร์ประสบการณ์แล้วได้แนะนำผู้สูงอายุที่อยู่ในโรงเรียนครูฝึกสมาธิอะค่ะอาจารย์แล้วก็บอกว่าอ่าที่นัดทำนี่คือว่า อ่านัดไปตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้มาแล้วนัดไปเจอสองขีดคนอื่นเขาสองขีดสีแดงจางๆแต่นัดนี้สองขีดแดงแป๊ดเลยแล้วได้เข้ามาอยู่ในห้องสภากาแฟของอาจารย์นงรัตน์แล้วนัดก็ได้ปฏิบัติหลักห้าอของอาจารย์แล้วทีนี้พอก็บอกเขาว่าให้หนึ่งเขาถามว่ามันมีอะไรมั่งนะก็บอกว่าอ่าหนึ่งก็มีออกกำลังกายสองอาหารเรื่องการกินก็คือเราไม่กินผักโซนสีเทาเรากินแต่โซนสีขาวแล้วเขาถามว่าเอาแล้วผักโซนสีเทาคืออะไรนัทก็บอกว่ามันจะเป็นจำพวกเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วของปิ้งของย่างของมันพวกอ่าข้าวขาหมูพวกอะไรที่มีมันเนี่ยนัทไม่ทานก็ว่างี้แล้วโซนสีขาวแล้วมันมีอะไรนัทก็บอกว่าโซนสีขาวมันก็มีอ่าพวกปลาพวกไก่ไก่เนี่ยเรามาแกงเราก็เอาหนังออกคือเราไม่กินหนังแล้วทุกวันเนี่ยตอนเช้านะจะใช้อ่าใบผักบุ้งจะใช้ยอดผักบุ้งแล้วก็ตำลึงแล้วอ่าลังจืดใบยะนาง อ่าผักแว่นพวกนี้ค่ะที่มีข้างบ้านแล้วมาปั่นหวานเหนือสองขวดอาจารย์สองขวดกลางแล้วก็เช้านัดก็จะทานไปตั้งแต่เช้าไปถึงครึ่งวันนัดก็จะทานไปขวดหนึ่งแล้วช่วงเย็นก็ก่อนนอนนัดก็จะทานไปอีกขวดหนึ่งจากที่ว่าน้ำปั่นที่อาจารย์บอกว่าจะเป็นจุลินทรีย์ชิ้นดีนัดก็ใช้ตัวนี้แล้วออกกำลังกายแล้วทุกวันนัดจะปั่นจักรยานแล้วก็ออกกำลังกายดูแลหลักห้าอของอาจารย์แล้วก็มาใช้สเปรย์กัญชงก็เราบอกเขาว่าถ้าเราไม่มีตังค์หรือเราไม่มีทุนเรายังไม่ต้องใช้สเปรย์กัญชงให้เราปฏิบัติหลักห้าอก่อนหลายคนก็สนใจอะค่ะอาจารย์แล้วทีนี้อย่างการนัดเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับที่ว่าไปคัดกรองมะเร็งลำไส้อะค่ะเมื่อก่อนน่ะที่ว่านัดเคยเวลาทานอะไรเปรี้ยวทานเผ็ดทานเค็มทานอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอาการเลอเปรี้ยวเลอขมอย่างเงี้ยตอนนี้อาจารย์นัดก็ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ก็จากที่ว่าหมอนัดว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาที่จะส่องกล้องหมอก็เลื่อนมาเป็นว่าวันที่ห้าสิงหานี้แหละนะจะส่องกล้องนัดก็เชื่ออาจารย์อาจารย์บอกว่านัดไม่ต้องกลัวเมื่อก่อนนะนัดบอกตรงนัดกลัวแล้วเครียดมากที่ส่งรูปให้อาจารย์ดูค่ะก็คือเครียดจนหน้าตาไม่เป็นผู้เป็นคนก็เรากลัวที่กลัวมะเร็งลำไส้คือว่าอ่านัดได้ดูแลคนที่เป็นมะเร็งลำไส้อ่ะพี่พี่สะใภ้อ่ะพี่แฟนแล้วก็พี่สะใภ้แฟนสามคนอ่ะ คือว่าดูแลแบบตายคามือทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์ทำไมนัดจะไม่กลัวนะกลัวเพราะว่าเขาบอกว่าอ่า มะเร็งเนี่ยจะเป็นมาจากกรรมพันธุ์เมื่อก่อนนะก็เชื่อแล้วก็สอนลูกให้ลูกดูแลกลัวว่าจะมันกรรมพันธุ์ติดเชื้อจากพ่อจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่จากที่อาจารย์บอกว่ามันเกิดจากอ่าเรากินข้าวหม้อเดียวกันมันก็เกิดมะเร็งได้ตรงเนี้ยนัดก็กลัวกลัวมากแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่านัดอาจารย์บอกนัดไว้ว่าไม่ต้องกลัวแล้วอ่านัดหายหายแน่นอนตอนนี้นัดก็ขอภาวนาก็อยากจะให้ทุกคนนะคะให้ดูแลหลักห้าประการของอาจารย์ถ้ามี ตังมีทุนก็หกประการใช้สเปรย์กัญชงได้ผลแน่นอน แล้วจากนั้นตอนที่ว่าใช้แค่สเปรย์กัญชงแล้วปฏิบัติหลักห้าประการน่ะนัดมีปัญหาปวดเข่าลูกสะบ้าแตกไตวายเฉียบพลันโรคทุกอย่างที่นัดเคยส่งรูปให้ให้อาจารย์ดูเพราะลูกชายเป็นคนที่ห่วงแม่มากไม่ว่าแม่จะเป็นอะไรลูกก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ดีที่ว่าลูกเป็นคนที่ว่าชอบถ่ายรูปแม่เก็บไว้ถ้าไม่งั้นนัดก็จะไม่มีรูปอะไรเอาไว้ให้ดูอ่ะแล้วทีนี้พอว่านัดมาได้ทานนมคอลอสตุ้มแล้วพอ ทานนมไปอ่ะ นัดทานยังไม่ทันหมดกล่องเลยค่ะแล้วนัดไปตรวจหมอ อ่านัดตรวจตรวจใหญ่ค่ะนัดตรวจใหญ่แล้วทีนี้นัดไปตรวจนะคะอาจารย์ที่จากความดันสูงสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยหกสิบไขมันสามร้อย อ่าสามร้อยหกสิบแล้วนัดเป็นไขมันตับมาสามสิบเจ็ดปีอ่ะแล้วน้ำตาลสองร้อยเจ็ดสิบที่ว่าหมอบังคับให้กินยาเบาหวานอ่ะทุกอย่างอาจารย์หมอบอกว่าค่าตับค่าไตค่าเลือดปกติหมดเลยอะค่ะอาจารย์ทีนี้หมอจากนัดเคยกินยาเจ็ดแปดเม็ดนะหมออ่าเหลือแค่ความดันเม็ดเดียวอะค่ะอาจารย์ตอนนี้ทีนี้หมอบอกว่าถ้าจะลดก็ได้แต่ว่าขอให้ป้ากินความดันไว้ก่อนถ้าอีกสามเดือนไปตรวจอีกทีหนึ่งนะเจาะเลือดแล้วก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งถ้าไม่มีอาการอะไรอีกหมอก็จะลดยาหมดเลยอะค่ะอาจารย์ตอนนี้นัดก็ประทับใจมากก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นงรัตน์ขอบคุณอาจารย์จริยาขอบคุณท่านประธานชัยวัฒน์ไพจินดาขอบคุณบริษัทไฮเวอร์ช็อปค่ะแล้วก็อันที่ขาดเสียไม่ได้คือผู้แนะนำค่ะพี่กรชัยแป้นเขียวถึงเขาจะไม่ได้อยู่มานี่แหละมาเขาไม่ได้อยู่ในตรงนี้แล้วนัดก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเขาเป็นคนแนะนำให้นัดได้เข้ามาเปิดโอกาสแล้วก็รู้จักไฮเวอร์ช็อปและได้มาใช้สินค้าดีๆค่ะอาจารย์นัดก็ใช้เวลามากไปหน่อยนะคะก็ขอขอโทษ ด้วยตรงนี้คือเรามีอะไรสิ่งดีๆที่เราประทับใจอะค่ะเราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์อยากจะให้คนใหม่ที่เข้ามาได้ฟังอะเขาจะได้ตั้งใจปฏิบัติค่ะอาจารย์อาจารย์งั้นนี้ก็นะคะเดี๋ยววันนี้นัดก็จะไปเป็นครูพี่เลี้ยงฝึกครูสมาธิค่ะวันนี้เขาจะมีต้อนรับน้องใหม่นัดก็ขอโมทนาบุญให้กับทุกคนด้วยนะคะที่อยู่ในช่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เอาฟังนะเจ้านัดฟังอาจารย์ดีๆนะ ทุกอย่างที่ปฏิบัติเห็นไหมมันหายหัวไปเกือบทั้งหมดแล้ว แล้วจะไปกลัวอะไรกับที่ก็ไปตรวจเจอสองขีด คือตัวนี้ทุกคนไม่ตรวจแค่นั้นเองแต่ทุกคนเวลาไปตรวจก็เจอเกือบทุกคนนะคะ นะทุกคนเวลาไปตรวจนะคะตอนนี้ค่ะเจอทุกคนแต่ที่ไม่เป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงแต่ถ้าเกิดท่านมาปฏิบัติเคร่งครัดเหมือนอาจารย์ได้สองขีดนี่มันก็หายหัวเจ้านะ นะเพราะสองขีดนี้มันแค่เตือนแค่นั้นเอง มันยังไม่ได้แสดงอาการอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่านัดไม่เจอห้องสภากาแฟวันนี้ มันไม่ใช่เฉพาะมะเร็งอย่างเดียวที่ของของของน้องนัทที่มาแชร์ประสบการณ์คือทุกเรื่องนะคะคือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกลายหลายโรคแล้วมันจะพ่วงด้วยโรคมะเร็งนั่นแหละค่ะมันจะมาด้วยกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ปิดไมค์ด้วยครับเสียง
ตั้งแต่ใจตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
ตื้อๆฟังไม่ชัดครับพี่นัท
มันแค่มันแค่เตือนแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นคนที่ไปตรวจแล้วเจอเล็กน้อยอย่าไปกังวลเด็ดขาด คนระยะสามระยะสี่ก็ยังแก้ได้เลย แล้วทำไมไอ้เรานิดเดียวยังแค่มันเตือนอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเตือนแบบนี้เราปฏิบัติให้เคร่งครัดเลยแล้วก็ไปตรวจนะคะจิตใจบอกว่าจิ๊บจิ๊บเลยนะคะนี่เป็นการเตือนโชคดีที่ไปตรวจแค่มันเตือนแล้วเราจะได้ปฏิบัติแบบเคร่งครัดนะคะในหลักหกประการของอาจารย์นะคะ
ดวงเดือนปิดไมค์ด้วยครับดวงเดือนปิดไมค์ด้วยครับ
โอเคนะเจ้านัทนะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเคร่งครัดไม่ต้องไปเครียดกับมันเลยนะโอเคไหมเอาให้เป็นตัวอย่างเลย
โอเคค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ค่ะ โอเคต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูมีเคสอ่าคนป่วยอยากจะมาสอบถามอาจารย์ค่ะ คือเขาเขาเป็นความดันเป็นเบาหวานแต่ว่าตอนเนี้ยเขาถึงขั้นฟอกไตแล้วอะค่ะอาจารย์ทีนี้หนู แนะนำอ่าแนะนำลูกเขาอะค่ะให้ให้ให้เอาสเปรย์กับนมแต่ว่าหนูไม่มั่นใจหนูก็เลย อยากจะมาสอบถามอาจารย์นะคะว่ามันใช้ได้ไหมกินได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อายุเขาเท่าไหร่แล้วคะอายุเขากี่ปีแล้วคะ
อ่าหกสิบขึ้นแล้วค่ะอาจารย์หกสิบกว่าแล้วค่ะ
คือคือนี่แหละถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานเป็นความดันเนาะถ้าเกิดไม่ได้มาฟังห้องนี้มันจะไปลงที่ไตเห็นไหมคะมันก็ไปลงที่ไตแต่ถ้าเขามาฟังห้องนี้นะคะเราปรับพฤติกรรมมันจะไตมันฟื้นฟูได้หมดเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะใช้ได้เลยค่ะเพราะว่า อวัยวะเวลาเราฟอกไตเสร็จแล้วร่างกายส่วนอื่นเรายังมีทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสเปรย์กัญชงหรือว่านมมันไปช่วยฟื้นฟูเซลล์ ของเราทั้งระบบ นะคะเพราะฉะนั้นใช้ได้เลยค่ะทั้งนมทั้งสเปรย์กัญชงนะคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ อ่าผู้ป่วยโรคไตนะคะ ดิฉันเพียงใจทิพย์นางรองนะคะ ซึ่ง อาอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ผู้แนะนำก็คือท่าน อาอาจารย์พิญญพัฒน์โพธิพิบูลนะคะ อ่าแล้วก็ upline สูงก็คือท่านชลินวัฒน์ เพื่อนฤทธิ์นะคะ upline สูงสุดก็คือท่านอาจารย์นงรัตน์มุปลอดนะคะ เอ่อขอแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ เอ่อโรคไตนะคะ มีผู้ป่วยโรคไตท่านหนึ่งนะคะ เอ่อฟอกไตวันละสี่ครั้งนะคะ ท่านอาจารย์ ฟอกไตวันละสี่ครั้ง ทีนี้ฉันเห็นก็สงสารเนาะก็เลย เอ่อเอา ลิงก์ส่งลิงก์ห้องสภากาแฟนะคะไปให้เขาฟัง เขาฟังอยู่สามวันเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีความหวัง นะคะดิฉันก็เลยนำสเปรย์กัญชงไปให้เขาเนี่ยหนึ่งขวด แล้วก็นมคอเลตุ้มนะคะอีกห้าซองไปให้เขาลองดูเอาลองดูนะจะดีขึ้นไหมนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาก็ทำตามหลักห้าออย่างที่ท่านอาจารย์สอนนะคะและขณะเดียวกันก็เริ่มใช้สเปรย์กัญชงแล้วก็นมคอเลตุ้มด้วย นะคะ ก็ปรากฏว่าจากเดิมนะคะจากเดิมที่เขาเดินได้แค่ระยะสิบเมตรยี่สิบเมตรเนี่ยเขาก็เหนื่อยเหนื่อยแทบขาดใจและไม่สามารถที่จะเดินต่อได้นะคะ ทีนี้ปรากฏว่าพอใช้สเปรย์นะคะกับนมคอเลตุ้มไปได้สามวันนะคะ ก็ปรากฏว่าโน่นนะคะเดินได้ตอนนี้ก็คือประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เมตรเนี่ยเดินไปกลับได้เลย แล้วก็อาการเหนื่อยอาการหอบเนี่ยลดลง นะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะที่เขาอยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนั้นน่ะนะคะเขาเห็นเขาเห็นหน้านะคะนี่แค่สามวันนะคะเขาเห็นหน้าเขาก็ทักว่าเอ้า ไปกินยาอะไรมาทำไมหน้าตาเหมือนเหมือนสดใสขึ้นกว่าเดิม นะคะซึ่งปกติคนที่ฟอกไตขนาดนี้ก็คือหน้านี้จะเขียวใช่ไหมคะหน้าจะเขียวจะซีดนะคะดูแทบไม่ได้เลยเหมือนผีดิบอะ แต่ตอนนี้เขาดีขึ้น แล้วก็พอมีคนทักนะคะเขาก็เขาก็ยิ่งมีกำลังใจ นะคะแล้วตอนนี้ก็สั่งนมคอริตุ้มนะคะ เอ่อสองกล่อง นะคะเพื่อจะทานตรงนี้แล้วก็ ดูแลรักษาตัวเองต่อไปนะคะซึ่งวัยของเขาก็ประมาณห้าสิบค่ะห้าสิบต้นๆนะคะมีทุกโรคค่ะเบาหวานไขมันทุกอย่างมีหมดแต่พอได้ทานตรงนี้แล้วเขารู้สึกดีขึ้นเขาก็ชุ่มกระชวยขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะ คือทุกคนที่ฟังในห้องนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามีความรู้อ่ะ มันจะตัดปัญหาในลักษณะที่ต้องถึงขั้นล้างนะคะ บางครั้งอยู่ในระยะเสื่อม คือไตอ่ะนะคะอาจารย์จะคุยเรื่องไตนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเกิดเยอะมากเลยตอนนี้ ไตของเรามันมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกายนะ มันจะเป็นหน่วยเหมือนรังนกกระจอกนะคะ ทีนี้ไตมันก็มีเส้นเลือดเล็กๆนะคะ ไปเลี้ยง ทีนี้เลือดเวลาเวลาเขาเอ่อเลือดเสียค่ะเขาจะต้องไปผ่านที่ไตเพื่อต้องการที่จะขับของเสียออกมาทางปัสสาวะ นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเส้นเลือดนะคะ มันจะมีการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนที่เส้นเลือดนะคะถ้าเกิดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเยอะๆเล็กๆอะค่ะ มันเสื่อมเสื่อมจากอะไรบ้างนะคะ ก็คือจากการเป็นโรคเรื้อรังของเรานี่แหละ เป็นโรคความดัน เป็นโรคเบาหวาน น้ำตาลที่จะทำให้เส้นเลือดแข็งเห็นไหมที่อาจารย์บอก ความดันก็เหมือนกันทำให้เส้นเลือดแข็ง แล้วก็ไขมันเลวนะคะ ก็ทำให้เสื่อม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสามอย่างสามพยัคฆ์ทำให้ไตพังก็คือยาของหมอนี่แหละ นะ ถ้าเกิดสามอย่างนี้เราต้องการที่จะไม่ให้ไตเสื่อม เราก็ต้องปฏิบัติหลักหกอย่างของอาจารย์ พอปฏิบัติหลักหกอย่างของอาจารย์นะคะ ไขมันลดความดันลดน้ำตาลลดหมอก็ลดยาคือมันจะจบสิ้นหมดทุกอย่างเลยแต่ถ้าเกิดกรณีที่ท่านไม่ปฏิบัติหลักหกประการของอาจารย์หรือห้าประการเนี้ยเรายังนำปัจจัยเข้าอ่ะ คืออาหารเสริมก็เหมือนกันที่อาจารย์บอกบางคนมาถามว่าสเปรย์กัญชงกับนมใช้แล้วดีไหมอาจารย์จะไม่ตอบเลย ไม่มีไม่มีอาหารเสริมเทวดาที่ไหนนะคะที่จะไปรักษาท่านได้หรอกถ้าเกิดท่านไม่เอาปัจจัยนำเข้าออกก่อนก็คือเรื่องปากของท่านนี่แหละข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านี่คือเป็นพื้นฐาน อาหารเสริมมันแค่มาล้างนะล้างให้มันเฟิร์มมากยิ่งขึ้นแล้วมันอยู่ที่คุณภาพของอาหารเสริมเราก็โชคดีของไฮเวิร์นช็อปมันสุดยอดจริงๆนะคะแค่นั้นเองค่ะแต่กระบวนการทั้งหมดหนึ่งถึงห้าท่านต้องทำเอง จะขี้เกียจจะใช้อาหารเสริมอย่างเดียวทำไงก็ไม่มีลดหรอกค่ะนี่คือความจริงทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำหนึ่งถึงห้าแล้วมาใช้อาหารเสริมมันตัดปัญหาทุกอย่างนะปัญหาเรื่องโรคเรื้อรังปัญหาเรื่องไตเพราะฉะนั้นคนที่ไตอ่ะมันฟื้นฟูได้ไตสามไตสี่รีบมาปฏิบัติเลยอย่าให้เป็นห้าเพราะห้าคือมันล้าง พอล้างแล้วคือล้างเลยแต่ไม่ต้องกลัวคนที่ล้างยังฟื้นฟูได้เพราะอกอย่างนี้มันมันช่วยเรื่องโรคต่างๆที่ท่านยังเป็นอยู่แล้วคนไข้นะคะถ้าเกิดปฏิบัติแบบนี้หน้าเขาจะใสไม่ดำไม่คล้ำอ่ะคนล้างไตหน้าดำหน้าคล้ำแล้วก็จะเหนื่อยนะบางครั้งมันก็ขับของเสียออกจากร่างกายเพิ่มขึ้นอวัยวะต่างๆก็ทำงานดีขึ้นปฏิบัติหกอย่างนี้คนทุกโรคอะค่ะมันหนีไม่พ้นหกหลักหกปฏิหกหกอย่างที่เราต้องปฏิบัตินะคะโอเคนะคะใครสอบถามต่อได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ ผู้แนะนำก็คือ คุณปัวดำค่ะ และก็อยากถามว่า มี มีลูกค้าเป็นเพื่อนของลูกสาวอะค่ะเขาอะ อยากมีลูกแต่ก็ไม่มีมาที่บ้านมาหาลูกสาวแล้วก็ถามปรึกษาเลยทีนี้ บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะถามอาจารย์ให้ว่าทำยังไงดีแล้วก็เวลากิน จะแนะนำให้ เอ่อมากินนมกับสเปรย์อะค่ะคือในส่วนนี้เหมาะสมกับเขาไหมคะเพราะว่าอายุเขาก็สามสิบแปดปีแล้วค่ะ
ก็ก็ก็โอเคนะประเด็นที่หนึ่งมันต้องเช็คก่อนนะคะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะต้นตอก่อนว่ามันต้องเช็คกับหมอก่อนนะคะว่าสเปิร์มผู้ชายมันอ่อนไปไหมนะคะหรือของผู้หญิงมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าคะเขาต้องเช็คตรงจุดนั้นมาก่อนถ้าไม่มีปัญหานะคะสุขภาพถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงมันช่วยได้หมดเลยค่ะนะแม้แต่อารมณ์ทางเพศนะคะเพราะถ้าเกิดว่าตัวนี้มันก็ช่วยแต่เราอย่าไปการันตีเพราะอาจารย์ไม่รู้ว่าไอ้มันมันมันข้อผิดตรงไหนแต่ตรงนี้ถ้าเกิดภาพรวมนะถ้าเกิดว่าตรงอื่นก็ไม่ผิดปกติตรงนี้มันก็ช่วยอยู่แล้วเพราะว่าทั้งสเปรย์กัญชงทั้งนมอะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันจะทำให้ความสมบูรณ์แบบทั้งของผู้หญิงผู้ชายอะ
ค่ะ
นะอ่าผู้ชายนะคะ มันก็ทำให้นกเขาเห็นไหมหลายคนที่แชร์ในห้องไม่กล้าพูดเองนะคือถ้าเกิดว่าร่างกายดีก็ต้องปฏิบัติทั้งหกอย่างนี้แหละค่ะถ้าเกิดร่างกายดีแล้วก็อารมณ์ดีทานนมก็ทำให้อารมณ์ดีนะคะมันก็
ค่ะ
fit firm ทุกอย่างมันก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้ดีขึ้นนะคะใช้ได้ค่ะทั้งสเปรย์กัญชงทั้งนมแต่ต้องใช้ทั้งสองคนนะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเขาคือสุขภาพแข็งแรงค่ะนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ